เริ่มละ
เป็นมังกรต้องมีหาง
เริ่มแหละ
ยังไงยังไง เออ
จะมาเป็นงานตรุษจีนเหมือนกันไม่ได้ ขอหันดูชื่องานก่อน
อ่ะ อ่ะดูที่งานก่อนเร็วเอาพี่อ่ะ
Power Your Luck Power Your Life
อ่าโอเค
อ่ะ โอเคอ่ะพี่ค่ะสำหรับงานในวันนี้ค่ะเมื่อกี้เดินทรูขบวนมาไกลเลย
ครับ ไกลมากเกือบสามกิโลเมตร
อ่า
สามร้อยเมตร
เออ งานวันนี้เป็นไงบ้าง
อะไรครับ
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
งานวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากเลยครับ ผมก็อยากได้เห็นว่ามีขบวนมังกร
อืม
แบบว่าตระการตาเต็มไปหมดนะครับสี่ห้าตัว
อืม
ตัวที่เด่นที่สุดคือตัวสีชมพูตัวนี้เลย
อ่า
เป็นแบบตัวแทนแห่งความ wealth
อ่า
ความแบบมั่งคั่ง
อืม
เขาจะเป็น luck wealth health love
อ่า
เพราะเราไม่มีความรักไง
อ่า
เขาเลยไม่ให้เราแบบ
อ่า
present เรื่องความรัก
อ่าความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างกับการได้มาร่วมงานกับจุดจีนกับทาง
อ่า
King Power
ดีใจครับผม ดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานกับทาง King Power ครับ แล้วก็รู้สึกว่ากลับมาทุกครั้งเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ
อ่าฮะ
King Power เสมอครับผมก็ปังขึ้นปังขึ้นทุกปี
กลับมาทุกครั้งชุดเราก็แบบปังขึ้นทุกปีเหมือนกันนะ
อ่ะ เชิญชวนเชิญ อ่า
สไตลิสต์เป็นคนออกแบบ
อ่า
เราไม่รู้เรื่อง
มันแหวกได้กว่านี้ไหม
โอ้
เออ
สิบล่วงสิบหลุดสิบหลุด
ดิฟลูกเออ
แบกโชว์ไปเลยค่ะ
อ่ะฝากงานหน่อยครับพี่พี
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับงานนะครับ Chinese New Year Power Your Luck Power Your Life นะครับผมของทาง King Power นะครับ สิบสาม วันติดกันเลยนะครับผมก็มาที่นี่ได้เลยครับ ที่ King Power รางน้ำครับ
เออน่ากลัวมาก
อ่ะเป็นยังไงบ้างเห็นบอกเมื่อกี้บอกไม่มีความรัก
ใช่ไหม
อะไรนะฮะ
แต่บิวกิ้นก็บอกว่าเขารอให้เราไปนัดเขาบอกว่าเขาว่าเขาเคลียร์คิวเพื่อเรา
เออ เราเออ
แต่เขาไม่บอกว่าไม่รู้ว่า global จะว่างหรือเปล่า
บิวกินอยู่ไหน
ไปแล้ว
บิวกินอยู่ไหนทำไมไม่มางานนี้
เออ
อ่าเหงาไหมเหงาไหมเวลาเขาไม่มางานอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ
เวลาเขาไม่มาด้วยเหงาไหม
เหงานิดนึง
อ่า
ก็เหงานิดนึงครับผม แต่ว่ามีแบบพี่เจ พี่เหนิง พี่วินอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักอยู่แล้วครับผม
อ่า
เออแต่เขาบอก
เออ
ก็
เขาไม่กล้าออกงานกับเราเพราะว่าเขาไม่ไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็น global จะมีเวลาให้เขาหรือเปล่า
เออ
เราเป็น global เขาเป็น universe
อ่า
เขาไม่อยู่แล้วบนโลกใบนี้เขาเขาลอยแล้ว
แต่ละ
แต่ล่าสุดเขาเขารู้ตัวเองว่าเตยเป็นมดงานนะเราเป็นมดนางพญานะ
เออ
เขาเป็นมดงานเราเป็นมด
อืม
ใช่
นางพญา
เออ
เราเป็นเราเป็นพญาผึ้ง
เออ
เพราะว่านี่เป็นสีเหลือง
เออเขาบอกว่าทำงานหนักเพื่อหาของขวัญให้เราอะไรเงี้ย
ไปเรื่อยวะ ไหน
อ่า
ขอหน่อย ที่นี่ที่ King Power มีของขวัญให้เลือกซื้อเยอะแยะ
อ่า
เล็งชิ้นไหนถูกใจชิ้นไหนไว้ล่ะ
อะไรนะครับ
เล็งชิ้นไหนถูกใจชิ้นไหนไว้
เป็นช็อปข้างหน้าหน้า
สีไหนอยากได้ละสีไหนสีไหน
เออ เออวาเลนไทน์นี้
เครื่องประดับใดๆต่าง
นิ้วยังว่างนิ้วยังว่างใช่ไหม
คันเฉยๆเมื่อกี้แบบ
อ๋อ
มันระคายผิวอะ
ๆสีไหนเป็นพิเศษสีไหนเป็นพิเศษ
หาที่ไหนเป็นพิเศษแล้ว
เออ
สีไหนสีไหนสีแดงสีเขียวสีดำ
สีฟ้า
วาเลนไทน์นี้
ครับ
ของขวัญค่ะ
วาเลนไทน์นี้ของขวัญนะ
อืม
ของขวัญวันวาเลนไทน์นี้เป็นความรักที่พีมีให้แฟนๆ
อ่า
ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีเลยยังยังแบบยังไม่ได้คุยกัน
เออ เออ
วันวาเลนไทน์ก็ยังว่างเสมอ
อาแสดงว่าว่างตรงคิวของเขาเลยเขาก็ว่าง
อา ว่า
เขาว่างเหมือนกันเหรอ
ใช่
เออ
เขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหน
อา
เขาเป็นมดงานอยู่เขาบอกเขาต้องทำงานหาเช้ากินข้าม
งาน ทำงานหาหาเช้ากินค่ำ
ทำงานที่ไหน
เออ
ขอหลักฐานหน่อย
เออ เออ
เออเขาเคยเขาพูดว่าเขาไม่สามารถสู้
เออ
พี พี Entertainment ได้
มันได้ เออ
เขาเขางานเยอะกว่าพี่อีกครับ
เขาบอกว่าเราเป็นระดับ
เยอะยังไงเยอะยังไงเราสัมผัสมาแล้วว่าเยอะยังไง
Global Star เออ
เยอะจริงๆเขาเป็นแบบระดับแบบ universe
เออ
เพราะฉะนั้นแบบจะเป็นบิลกินเหมือนกันไม่
เออ
เออ
ได้
อ๋อแสดงว่าเพราะล่าสุดคือบัตรเขาก็โซเอาไปแล้ว
บัตรโซเอาแล้วผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับสำหรับเป็นน่าจะเป็นทัวร์ต่างประเทศสำหรับคอนเสิร์ต
เออ เออ
Tempo เขาครับ
เออ
ก็ดีใจกับเขาด้วย
เออในฐานะแขกรับเชิญเราจะไปไหม
แล้วเดี๋ยว อา
ไม่เห็นจะแบบเขาไม่เห็นจะทักมาเลยเรื่องแขกรับเชิญอ่ะ
อา อา
เออ
พี่ไม่รู้เรื่องไง
อา
ใกล้วัน ต้องพักใกล้วันหรือเปล่ายังไง
อะไรนะ ตรงก็มันแบบมันต่างประเทศด้วยไงก็ไม่รู้สิถ้าไม่รีบล็อกคิวตอนนี้จะตอนไหน
อ
เออ
เนี่ย
แล้วเราส่งพาสปอร์ตให้เขายังอ่ะเขาต้องจองตั๋ว
า
เราต้องตั๋วละ
อา
private jet
เออ
เป็นขบวนบินเป็นคำว่า
เออ
Tempo
อา
เออจริงๆเราดีใจแค่ไหนเพราะว่าเขาโซเอาเพียงแค่หนึ่งนาทีหกพันที่นั่ง
เออ หกหกหกหมื่น หกหมื่นหกหมื่น
ดีใจครับ
หกหมื่นหกหมื่น
เท่าไหร่นะ
หกหมื่นที่นั่ง
ที่นั่งหนึ่งนาทีหมดแล้ว
ดีใจครับดีใจกับเขาด้วยครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมามันก็แบบส่งผลให้เขาแบบว่าประสบความสำเร็จแหละครับแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนทุกๆครั้งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากมาเจอเขาอยู่แล้วก็
เออ อา
เราในฐานะที่แบบเราก็อยู่มันมาแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
เขามีทักมาหาไหมว่าเอ้ยมันโซเอาแล้วนะสองนาทีอะไร
ครับ
เขาบล็อกไลน์ไปแล้วพี่
โอ้โฮบล็อก
ทำไมเขาบล็อกเราอ่ะ
LINE เออ ทำไมเขาบล็อกเออ
แต่จริงเขาไม่บล็อกไง
อ๋อเขายังคุย
ทำไมเขาบล็อกไลน์เราอ่ะ
เออทำไมเขาบล็อก LINE เราอะ
เขาไม่สนใจพี่ไง
อ๋อ น้อยใจไหม น้อยใจไหม น้อยใจไหม? อา <laughs>
พี่ว่านาตาลาปีนี้ต้องเข้าชิงคู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็
เออเออ น่าจะ
acting เหมือนกันนะ
เออ
เขาก็ acting ใหญ่แล้วเหรอ
เออเออ
เออ
ปีนี้ใหญ่กว่าเดิม
เออ
เออ
มันปีใหม่แล้วหลายปีใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่า New Year ตรุษจีนหรือว่าเจอกันสงกรานต์
เออ อา
อ่า
เขาเขาเขาบล็อก LINE น้อยใจยังไง
ข้ามวาเลนไทน์เลยเหรอ
เวลาน้อยใจ เวลาเขาบล็อก LINE เราน้อยใจยังไง?
<laughs> เขาไม่ได้บล็อกเหรอ
<laughs>
พูดเล่นก็แบบว่าก็คุยกันอย่างเงี้ย
เออ เออ ทีนี้ค่าตัวเราเพิ่มไหม เราเป็นระดับ Global Star แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแน่นอน
อา
เราก็จะหยิ่งขึ้น
อา
เออ
หักเรียกก็จะไม่หัก
อา
อ่ะแล้วถ้าเขาเชิญเราไปเป็นแขกรับเชิญเราจะต้องคิดค่าตัวเป็นยังไง
เออ ต
เป็น ยู เอสดอลลาร์
อา
สมแล้วจริงเลยคนไทยพูดรู้เรื่อง
สม เออ
อะไรนะ New Year New Me
เออเราบอกว่าปีนี้เราเป็นคนใหม่
เออ เออ
ไม่ได้เช็คมาก็ได้ก็ยังพอว่างอยู่เนาะ
อา
เออ หรือว่าตกปากรับคำไปแล้ว
ยอม
ยังไม่รู้เรื่องเลยครับยังยังแบบว่ายังไม่ได้ตกปากรับคำอะไร
เออ
ถ้าใน part ของเราด้วยความที่เราโตมาเขาเราอยากไปเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จตรงนี้ของเขามา
แบบ ก็ได้นะครับผมก็ดีใจจริงๆแบบว่า จะชวนไม่ชวนก็ได้จริงๆเราก็ยินดีกับเขาอยู่แล้วครับผมทุกๆความสำเร็จของเขาครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเวทีที่ไทยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยผมก็ติดตามรอดูอยู่ตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาตลอด
อืม
ก็มีครับ
อา
ไม่มีใครเล่นด้วยวันนี้
<laughs>
มีครับก็เดี๋ยวมีก็จะทยอยปล่อยปล่อย
อา
แล้วอย่างเรื่องผลงานคู่นอกจากแฟนมีตมันมีมั้ยงานแสดงที่เราออกปีที่แล้วมีแน่
ก็มีครับ ใกล้ยัง
ใกล้เปิดยังพี่
ใกล้ยัง
แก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 พูดมา
ยังไม่มา
คุยอยู
เออเอาคุยอีกแล้ว
่ คุยอยู่ครับผมก็ใกล้มากๆแล้วค
อุ้ยอย่ากระพริบ
<chuckles> เออ
รับ
ไม่มีพิรุธเลย
คือเลย
ไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องไง
เออ
เออ
เพราะว่าวันนี้แบบโอ๊ย
อ่ะ
มังกร
<laughs> ช้อปปิ้งเลย
แสดงว่าผลงานการแสดงคู่ปีนี้ดูแน่นอน เอาแค่เอาเอาแค่พยักหน้าพยัก
<laughs>
ให้รอติดตามให้รอ
หน้า
เรียบร้อยจ้ะ
ติดตามเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แสดงว่าเรามีความพร้อม
พร้อม
เอาทำไมอยู่ดีไม่เป็นคนไทยพูดไปเรื่อยแล้ววะ
พร้อม พร้อมพร้อมมาก
เออ
พี่พร้อมมาตั้งแต่เกิดละ
อา
อะไรนะครับ
เร็ว
งานเร็วๆนี้ที่สามารถบอกได้ก็จะมีเพลงปล่อยครับผมก็ประมาณช่วงต้นต้นสัปดาห์ครับผมต้นเดือนมีนาครับก็จะปล่อยเป็นซิงเกิลใหม่
อา อา อา
เพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จไปแซ่บมาก
อ่า
อาอาพระเอก
แซ่บมาก
เอ็ม วี พระเอก เอ็ม วี คนนี้คือใคร
เพลง เอ็ม วี สิบห้าคน
โอ้โฮจริงหรือเปล่า
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า อันนี้เรื่องจริงไหม
เออ
พี่ณเดชน์อ่ะ
เออ
โกหกอ่ะ
เออ
แบบอ่ะขอโทษนะครับ
<laughs>
โกหกผิดศีลนะคะพี่ณเดชน์
เอ อ
อ่ะสรุปสรุปพระเอก เอ็ม วี คือใครคะ
เออ
เดี๋ยวก็ไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เออ
ครับผมเก็บไว้เป็นความลับก่อน
อืม ไม่หลาย
ก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงที่ใหม่ที่สุดละกันหมายความว่าเราไม่เคยทำอะไรแนวนี้ด้วยครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำแบบเพลงประมาณนี้ครับ
อืม อา อะฮะแต่ปล่อยเพลงใกล้ๆกันเวลาใกล้ๆกันเลยนะทั้งสองคน
ใช่ครับใช่ครับก็แต่ว่าของบิวกิ้นน่าจะปล่อยก่อนแล้วก็เป็นของพี่ตามมา
อืม อืม อือฮึ
ก็ต้องให้เขาปล่อยก่อนไงพี่เขาต้องปล่อยเพลงไปเขาจะไปทัวร์คอนเสิร์ต
อาเพราะว่า อ๋อแล้วเราปล่อยเราก็ทัวร์ตาม
อ่า
<laughs>
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็รอดูแบบว่าเรื่องของคิวด้วยเรื่องสถานที่ด้วยอะไรครับ
เออ อืม โอเคขอบคุณค่ะพี่ลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ